ตอนนี้นะครับผม Gorebox ก็มีอัปเดตใหม่นะครับผมวันนี้อากาศแจ่มใสดีนะครับดูท้องฟ้าข้างบนนะครับอัปเดตอย่างแรกนะครับผมเขาได้ทำการเพิ่มตัวละครผู้หญิงมานะครับผมหรือว่าเพิ่ม skin ให้กับตัวละครของกอดอนะครับในที่สุดตอนนี้ gorebox เราก็มีเพศหญิงแล้วนะครับเอออยากรู้จริงๆเลยเพศหญิงเป็นไงวะไหนลองเสกดูดิผมไม่เห็นจะมีผู้หญิงสักคนเลยวะเฮ้ยฮัลโหลคนไหนผู้หญิงอ่ะคนนี้หรือเปล่าเนี่ยใส่เสื้อสีชมพูโอ้โหแม่งหน้าเป็นหนวดเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับรู้สึกว่ามันมีตรงมันต่างกันยังไงทำไมผู้หญิงมันดูกล้ามใหญ่จังวะ เขาก็ไม่ได้อัปเดตมาแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตอ่าปืนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่ผมเห็นมาใหม่ๆก็นี่เลยนะครับ พี สิบเก้า ไบสันนะครับผมก็เห็นมันแปลกตานะครับผมก็เลยรู้ว่ามันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับโอเคลองยิงดูอุ้ยหัวขาดเลย <laughs> และเขาว่าไบสันมันไม่แรงขนาดนี้ดิแม่งยิงซะหัวขาดเลยนะครับปืนต่อไปนะครับผมที่ผมเห็นว่ามันมาใหม่ก็เป็น Sound Off นะครับผมเป็นลูกซองลูกซองที่มันยิงสองนัดนะครับที่มันยิงออกมาคู่กันนะครับแบบซองชักครับไม่อื้อหือทำไมมันดูกากกว่าไบสันอีกวะ <laughs> วันนี้ไม่เห็นมีหัวขาดเลยไหนลองยิงพี่เสื้อชมพูใกล้ๆดูนะครับตายไหมโอเคตาเหลือกเลย <laughs> ยิงคนนี้ต่ออุ้ยโอ้โหหัวกระเด็นเลยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเหมือนลิ้นเลยใช่ลิ้นป่ะเนี่ยแล้วก็ปืนใหม่ที่แอดเข้ามาที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็คือ minigun นั่นเองนะฮะทำให้ผมนึกถึงสมัยเล่น X-Shot เอาสามร้อยนัดไล่ยิงมัมมี่เลยนะ <laughs> จริงๆมันมีสามร้อยกว่านัดใช่ไหมผมผมไม่รู้นะว่า minigun มันมีสามร้อยหรือสองร้อยนะแต่ในเกมนี้เขาใส่มาแค่สองร้อยนัดนะครับอ่าโอเคยิงไปเลยมันรัวมากนะครับจนหน้าจอคอมผมสั่นเลยนะเมื่อกี้สั่นในชีวิตจริงด้วยนะครับผมเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มือผมแม่งไปชนจอ <laughs> ไหนลองเสกไอตัวตัวที่มันโหดๆดูนะครับนี่ครับอย่างเช่นเป็นตัวแบบมีพลังมีพรสวรรค์นะครับนี่ลองยิง minigun ดู What the fuck มันยิงไม่เข้าเลยครับคืออะไรวะคือจะบอกว่า minigun ไม่สามารถทำอะไรไอ ดี วาย กอดอได้นะครับผมคือมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเอถ้าเป็น mutant ล่ะ <laughs> ตายไหมฮัลโหลร้อยกว่านัดคงน่าจะตายแล้วมั้งเรียบร้อยครับแล้วไอ้พวก mutant ที่ผมเสกมาเหลือมันมันไป <laughs> มันไปกวนตีน เอ็น พี ซี แถวนู้นโอ๊ยมันมันปล่อยออร่าอะไรดำๆไม่รู้ครับมันสงสัยถ้าโดนแล้วน่าจะเจ็บน่าดูเราก็ช่วยเขาเองนะครับนี่แล้วผมช่วย <laughs> อุ้ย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 โอ้โหกูกลายเป็น mutant ซะแล้วกูแล้วมันยังกัดผมอยู่เลยเอ้ยพวกเดียวกับปืนใหม่อีกปืนหนึ่งนะครับที่มันอัปเดตเข้ามานะก็คือ Flamethrower นั่นเองนะเราจะมาแก้แค้นกันนะครับผมหลังจากที่มันทำเราเมื่อกี้พ่นไฟแม่งเลยนี่เอาไปดิ ร้อนแรงไหมล่ะดีแล้วที่มันไปสนใจนู่นนะครับแต่มันไม่สนใจเราเรียบร้อย ตายหนึ่งครับ โอเค พ้นอีก ผมยิงเข้าไปจนผ่านไปฮะอุ้ยกว่าจะตาย คุณผู้ชมรู้ไหมใช้เวลากี่นาทีสองนาทีนะครับที่ผมยิงไปกว่าจะตายเฮ้ยพี่เกตตัวแดงๆด้วยอ่ะร้อนอุ้ยแล้วกูโดนไฟแทนชิบหายแล้วไม่อยากเกิดใหม่ไกลครับเดี๋ยวแม่งต้องบินไกลจากนู่นเลย โอเคลงน้ำลงน้ำ อ๋อสดชื่น เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอีกปืนหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือ Dragunov เอส วี ดี นะครับผมโอเคไอคนที่อยู่ตรงนั้นอะเอาคนแรกเลยกัน <laughs> ผมจะลองเสกอ่า Soldier ดูนะครับ Foreign Soldier นี่ ไปแล้วโอ้โห บินบินหนีบินหนี คุณผู้ชมตอนนี้แขนผมขาดไปแล้วนะครับผมไม่สามารถใช้ปืนได้ <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนกันเฮ้ยนั่นนั่นนั่นคนแรกเลย ซูมได้ไหมเนี่ย เอ้าแม่งเฮ้ยยิงไม่โดน นี่ไงล่ะ ซ้ำไปที่หัว เรียบร้อยครับไม่ได้แล้วเอาปืนใหม่ครับ Winchester หนึ่งแปดเก้าสี่นะครับผม โอเคนึกถึงอ่า พับจี เลยนะเออใช่ใช่ใช่ พับจี ป่าวะจำไม่ได้ละเกมอะไรไม่รู้นะ นี่ไงยิงแม่งเลย นี่ไงฮะไฟเหรอเออเออ เออ ชาตินี้มันจะตายไปได้ <laughs> เฮ้ยมันสวนผมแล้ว reload เร็วๆหน่อยเออเออเออแม่งโคตรกากเลยปืน <laughs> ผมรำคาญหูมากนะครับผมตอนนี้ผมลบแม่งให้หมดก่อนเลย อ๋อสบายหูขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่โน่นแม่งสงครามโลกอะไรนะก็ไม่รู้นะครับตรงนี้แม่งบรรยากาศดีดีวินเชสเตอร์กับ mutant นี่ไงทีละตัวมาทีละตัวอย่างนี้ก็สบาย สบาย ตัวนี้ไม่ตาย นี่นี่ตัวนี้ดิ้นเหรอดิ้นดิ้นดิ้นเป่ากลางที่ หน้าอกเลยแล้วกันนี่นี่แล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะครับซ้ำศพตัวไหนตัวไหนยังขยับ นี่โอเคโอเคปืนมันก็ดีอยู่นะครับผมถ้าเอามายิงกับพวกตัวธรรมดาเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้ขาขยับ โอ้ยโอ้ยมาจากไหน ไอตัวนี้มันไม่ตายเสร็จแล้วก็เอาไฟเผาด้วย เดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมาตุยหลังผมอีกไม่ได้แล้วเผาแม่งให้หมดเลยเออแค่นี้อีกปืนนะครับผมที่ผมคิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือสกานะครับผมสกาลองยิงดู อุ้ย เสียงมันโหดมากนะครับผม แต่กระสุนแม่งน้อยเกินนะครับแต่ว่ากระสุนมันใหญ่นะครับกระสุนมันแรงนะครับ นี่ไงยิง แบบสโคป ผมรู้สึกว่าไบสันยังดีกว่าเยอะเลย โอเคนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าอัปเดตเข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือรถเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้รถแพง ชนต้นไม้ซะแล้วกูโอเคนะครับผมรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือ Lamborghini นั่นเองนะครับผม sport car นะครับผมแล้วทำไมเลือดมันไหลวะไอ้เหี้ย ผมเม็ดไหลนะครับคุณผู้ชม what the fuck โอเคลองขับดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหน พุ่งไปเลย มันโอ้โหโคตรเร็วอะ เบรกก่อนเบรกก่อนเนาะ โอ้ นี่ครับดูความเร็วดู top speed โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะหาที่โล่งมันโอ้ยเบรกเบรกเบรก คุณผู้ชมอยู่ๆผมก็ตายนะครับไม่เป็นหาอะไรนะผมอยากรู้ถ้าเกิดผมเอารถสปอร์ตขับชนคนดูจะเป็นไงนะครับผมลองขับไปเลย โอ้โห ทำไมกูชนคนละรถกูเบี้ยววะ What the fuck รถแม่งเบี้ยวยังกับไปชนอะไรมาแรงๆเลย คนนะเว้ยแม่งนิ่มแม่งนิ่มกว่ากำแพงอีก What the fuck ไหนลองชนอีกรอบดิ เออ มันยิงเบี้ยวกันเรื่อยๆโอเคเอาอีกรอบหนึ่ง ตลกว่ะ <laughs> ล้อผม ล้อผมจะขับไม่ได้แล้ว ล้อผมจะกระหลุดออกจากรถ <laughs> ทำลายทิ้งก่อนทำลายซากทิ้งก่อน นี่ยิงแม่งเลย <laughs> อัปเดตใหม่เขาบอกว่า improve underwater vision นะครับผมอ่ะเขาบอกว่าในน้ำเนี่ยครับจะมีอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนเพิ่มกราฟิกเข้ามาใหม่นะครับผม visual นะครับ improve นะครับมันไม่ได้เพิ่มสิต้องเรียกว่าทำให้มันดีขึ้นนะครับผมมันจะเป็นยังไงลองไปดำน้ำดู มันต่างยังไงวะหรือผมไม่เคยดำน้ำในเกมนี้ก็ไม่รู้นะครับลองเอาปืนอะไรก็ได้ยิงในน้ำดู เออผมไม่รู้ความต่างจริงนะครับถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดผมคงไม่เคยดำน้ำในเกมนี้นะเออช่างแม่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ